สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับพี่น้องครับเมื่อนี้ ออกมาเบิงแปลงอ้อยครับแปลงอ้อยของผมเองครับนี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ยี่สิบไร่ นะครับแปลงอ้อยตรงนี้พื้นที่ยี่สิบไร่ครับ พี่น้องได้เบิ่งอ้อยกันว่าอ้อย ที่ปลูกเอาไว้งามซ้ำใดครับ นี่คืออ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับที่ผมปลูกใหม่ ปลูกใหม่นะครับผมได้เคยรีวิวไปท่านได้ดูเนาะว่าอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามนี่เป็นอย่างไร นะครับนี่คือแปลงอ้อยครับ ให้ท่านได้ดู ดูความงามของอ้อยครับ นี่สูง นี่ครับ เกือบจะท่วมหัวแล้วครับนี่ก็ประมาณนี้ครับนี่คืออ้อยพันธุ์ขอนแก่นสาม อายุได้สามเดือนกว่าๆเกือบสี่เดือนนะครับผมปลูกผมปลูกวันที่ยี่สิบสองมกราคม นะครับปลูกวันที่ยี่สิบสองมกราคมแล้วก็ให้น้ำก็คือให้น้ำหยดเอาน้ำหยดให้ด้วยแล้วก็น้ำราดด้วยนะครับให้สองอย่างให้ทั้งน้ำราดแล้วก็น้ำหยดนะครับผมที่ได้วางสายน้ำหยดแล้วก็ให้น้ำหยดไปนี่นี่เครื่องใส่ปุ๋ยรอบแรกเฉพาะปลูกนะครับรอบสองยังไม่ได้ใส่นะครับให้ดูความงามของอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามครับนี่ นี่จะท่วมหัวแล้วครับ ซึ่งพี่น้องที่เฮ็ดอ้อยนะครับอยากจะฮู้วิธีว่าเฮ็ดอย่างไรอ้อยถึงจะงามครับก็คือเราต้องดูแลนอกจากจะ ใช้มือปลูก แล้วเนาะ เราต้องเอาใจเข้าปลูกด้วยนะครับเอาใจเข้าปลูกนั่นก็คือเบิ่งแย่งเขานะครับเบิ่งหญ้าเบิ่งน้ำให้น้ำเขาให้ได้นะครับนี่คืออ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามครับไร่ดุษฎีไร่ของผมเองครับที่ผมปลูกเองครับ เบิ่งความงามตัวนู้นนะครับเขียวเขียวทั่วเลยครับ ด้านบนก็เป็นเป็นระบบ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ด้านบนครับพยายามปลูกน้ำโซลาร์เซลล์ที่ที่ปลูกคือวันนี้ตอนเช้ามามาเปิดน้ำมาเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ ใส่ตออ้อยด้วยแล้วก็อ้อยตัวนี้เป็นอ้อยปลูกใหม่พื้นที่ปลูกใหม่ห้าไร่กว่าแล้วก็อ้อยตออีกสิบ สิบห้าไร่สิบสี่ไร่นะครับรวมแล้วประมาณยี่สิบไร่นะครับแปลงนี้ครับก็ให้ท่านดูว่า ความงามของอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามเป็นอย่างไร นะครับผู้ใดอยากได้พันธุ์เด้อนะครับปีปีที่จะ ปีที่จะถึงนี้ก็คือปี หกหกทับ หกเจ็ดนี่แหละนะครับฤดูการหีบอ้อยปีหน้านะครับผู้ใดที่อยากจะได้พันธุ์อ้อยขอนแก่นสามก็ติดต่อมาได้ครับกับดุษฎีนะครับติดต่อชาทางช่องนี้นะครับ อยากจะได้พันธุ์อ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามที่คือปลูกเตรียมเอาไว้ที่จะขยายพันธุ์ด้วยเนาะนะครับผู้ใดที่พี่น้องชาวไฮอ้อยนะครับหรือว่าพี่น้องชาวชาวไร่อยากจะปลูกอ้อยหรือว่ามือใหม่อยากจะปลูกอ้อยอยากรู้วิธีปลูกหรือว่ารู้วิธีในการดูแลบำรุงรักษาก็ติดต่อมาได้ครับ กดคอมเมนต์มาได้นะนะครับแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับแล้วก็ท่านใดที่ชมคลิปอยู่นะครับช่องดุษฎีชาแนลก็อย่าลืมครับกดติดตามกดติดตามครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดติดตามช่องกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่คืออ่าสวนอ้อยดุษฎีชาแนลครับ ให้ดูอ้อย อายุสามเดือนกว่าๆนะครับ ปลูกวันที่ยี่สิบสองมกราครับ วันที่ยี่สิบสองมกราผมปลูกลงดินนะครับ วันนี้วันที่สิบพฤษภาคมนะครับสามเดือนกว่าๆครับนี่สูงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ